ท้าชีวิตบิดให้สุดนะครับ เดี๋ยวเราขี่รถไปส่งอาหารกันครับ สวัสดีครับผมน็อตจากช่องน็อต present ครับวันนี้นะครับพี่น็อตจะพาทุกคนนะครับมาท้าชีวิตบิดให้สุดกับเจ้า New Yamaha Aerox 155cc ปี 2022 ใหม่นี้นะครับโดยการใช้รถคันนี้นะครับในการวิ่งรับส่งอาหารกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูถึงลักษณะและก็จุดเด่นของเจ้า Yamaha New Aerox 155cc ปี 2022 นี้นะครับว่ามีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาได้โฉบเฉี่ยวดุดันนะครับแล้วก็ดูเท่มากๆนะครับตามสไตล์รถตระกูล R Series ของทาง Yamaha มาในส่วนของไฟนะครับไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับพี่น็อตชอบนะเพราะว่าดีไซน์ของเขานะครับดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับในไฟหน้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูเวลาสตาร์ทนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีไฟติดอยู่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดูถึงนะครับไฟ สูงนะครับนี่ไฟสูงเป็นแบบนี้ไฟต่ำนะครับนี่ นะครับแล้วก็ด้านหน้าของไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวกันนะครับไฟเลี้ยวก็จะมีนะครับอยู่ทางด้านข้างนะครับนี่เลยจะดูด้านล่างเล็กน้อยนะครับ โอเคครับในส่วนของไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟแบบ LED นะครับนี่เลยเดี๋ยวเวลากดไฟเบรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสว่างแน่นอนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับนี่เลยทางซ้ายและขวานะครับสำหรับไฟเลี้ยวนะครับ มาดูกันที่หน้าจอนะครับนี่เลยหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบ LCD นะครับนี่เลยนะครับสปอร์ตจัดเร้าใจด้วยกราฟิกนะครับแสดงผลแบบใหม่นะครับแล้วก็บอกครบทุกฟังก์ชันในการใช้งานนะครับแล้วก็แสดงผลถึงการเชื่อมต่อ Y Connect นะครับนี่เลยจะมีคำว่าแอปนะครับแล้วก็จะมีรูปแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือของเราแสดงผลอยู่ในหน้าจอของเจ้า Yamaha Aerox คันนี้ด้วยนะครับ โอเคครับมาในส่วนของระบบกุญแจนะครับก็จะเป็นระบบกุญแจแบบ Smart Key นะครับมาพร้อมกับรีโมทอัจฉริยะนี่เลยนะครับนี่รีโมทเพียงแค่เรามีรีโมทอัจฉริยะนี้นะครับก็จะสามารถบิดกุญแจที่ระบบ Smart Key นี้นะครับเพื่อทำการเปิดไม่ว่าจะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับที่ปุ่ม Fuel หรือว่าเป็นการเปิดเบาะที่ปุ่ม Seat ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็บิดแค่ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าระบบในการอำนวยความสะดวกเนี่ยถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับในส่วนของช่องเก็บของนะครับก็จะมีช่องเก็บของด้านซ้ายนะครับสามารถเป็นแบบเปิดนะครับเข้ามาแบบนี้แล้วก็วางของเล็กๆน้อยๆได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับช่อง ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนะครับที่ built-in มาพร้อมกับรถได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ไรเดอร์เนี่ยสามารถใช้งานนะครับในการวิ่งรับส่งอาหารและต้องชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยได้ดีอย่างแน่นอนเลยครับ โอเคครับและในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับ ก็สามารถเปิดได้จากด้านนี้เลยนะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะครับก็จะเพิ่มนะครับจากขนาดเดิมที่มีขนาด 4.6 ลิตรนะครับก็เพิ่มเป็นขนาด 5.5 ลิตรนั่นเองนะครับถือว่าเราเนี่ยนะไม่ต้องเปิดเติมน้ำมันบ่อยๆนะครับทำให้วิ่งไกลได้มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนบริเวณเบาะนะครับก็จะดีไซน์ออกมาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับก็โอ้โหค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับแล้วก็ นุ่มแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็เปิดเบาะออกมานะครับใต้เบาะก็จะมีความกว้างนะครับสามารถจุได้ถึง 25 ลิตรนะครับแล้วก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับนี่เลยนะครับได้1ใบเลยนะครับนี่ แล้วก็สามารถใส่สัมภาระได้อีกเล็กน้อยนะครับถือว่าเหลือๆเลยนะครับสำหรับใต้เบาะของเจ้า New Yamaha Aerox คันนี้นะครับ นี่ ส่วนบริเวณที่พักเท้าด้านหน้านะครับก็ดีไซน์ออกมาออกแบบให้สามารถวางเท้าได้กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับและบริเวณตรงจุดนี้เลยนะครับก็จะเป็นรูปตัว X เลยนะครับนี่นะครับถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดูสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณที่พักเท้าด้านหลังนะครับก็จะย้ายปรับตำแหน่งใหม่นะครับให้มาอยู่ในบริเวณที่คนซ้อนนะครับสามารถวางเท้าได้สบายยิ่งขึ้นนะครับเวลาพับเก็บก็ดูเรียบร้อยสปอร์ตเท่เรียบหรูตามแบบฉบับของ Yamaha Aerox นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ระบบช่วงล่างกันบ้างนะครับ ระบบช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นระบบการสะเทือนหน้าแบบ telescopic นะครับ ก็จะมีโช้คของเขาแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบ telescopic นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรกแบบดิสเบรกนะครับ แล้วก็มีเบรกแบบ ABS ด้วยนะนี่นะครับ มีคำว่า ABS ด้วยนะครับ ระบบเบรกแบบ ABS เนี่ยช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะที่รถเราเบรกแบบกระทันหันนั่นเองนะครับ ในส่วนของโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คแบบซับแท้งนะครับ สามารถซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ ช่วยลดแรงสะท้านในขณะที่เรากำลังขับขี่อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนระบบเบรกด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกนั่นเองครับ มาดูกันที่ระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถใช้งานรถได้ตลอดทั้งวันนั่นเองนะครับ ตรงนี้เลยกาดหม้อน้ำก็ดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็ช่วงบริเวณท่อก็ดูสปอร์ตเรียบหรู ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น Blue Core 155 cc นะครับ มีวาล์วแปรผันแบบ VVA นะครับ ช่วยตอบสนองทุกอัตราเร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงนะครับ หรือว่าเป็นการเร่งออกตัวต่างๆ ก็สามารถทำได้ดีนะครับ ด้วยเครื่องยนต์ Blue Core นี้เลยนะครับ สำหรับเจ้า New Yamaha Aerox 155 cc ปี 2022 นี้นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับคนที่ชอบออกแบบเส้นทางชีวิตของตัวเอง ชอบค้นหาความไม่ธรรมดาให้ชีวิต และต้องการให้ทุกเส้นทางของชีวิตสนุกมากขึ้น โดยมี Aerox เป็นคู่หูที่พร้อมเดินทางไปกับคุณในทุกช่วงเวลาช่วงจังหวะความเร้าใจของชีวิตครับ โอเคครับ และตอนนี้เราก็รู้ถึงสมรรถนะนะครับ และก็จุดเด่นของเจ้า New Yamaha Aerox 155cc กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่น็อตจะมาท้าชีวิตบิดให้สุดนะครับ เดี๋ยวเราขี่รถไปส่งอาหารกันครับ โอเคครับทุกคนและทุกคนเป็นหรือเปล่าครับในเวลาที่ทุกคนเนี่ยนะครับไปจอดรถตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าห้างนะครับลานจอดรถกว้างๆเนี่ยจะหารถไม่เจอนะครับแต่สำหรับเจ้า New Yamaha Aerox 155cc ปี 2022 ใหม่นี้นะครับก็จะมีการเชื่อมต่อข้อมูลรถนะครับ ผ่าน CCU ของรถนะครับแล้วก็ไปแสดงหน้าจอในโทรศัพท์มือถือของเราเลยนะครับนั่นก็คือระบบ Yamaha Y Connect นะครับระบบ Yamaha Y Connect นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนที่จอดรถนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะว่ารถเราจอดตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนถึงบอกถึงอัตราการเฉลี่ยนะครับว่ารถเนี่ยบริโภคน้ำมันไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งดีมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนการใช้งานนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นแถบสถานะสีแดง สีเหลืองและก็สีเขียวแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างของพี่น็อตนะครับเป็นสถานะน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับวิ่งมา 564 กิโลนะครับก็จะแสดงเป็นสถานะสีแดง เพราะว่าใกล้ที่จะต้องเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว แต่ว่าแบตเตอรี่นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับแปลว่าแบตเตอรี่ยังสมบูรณ์อยู่ยังโอเคอยู่นะครับพอปัดมาหน้าจอนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะแสดงถึงอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็แสดงถึงอุณหภูมิของหม้อน้ำนะครับทางด้านขวานะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับก็จะบอกถึงอัตราเฉลี่ยในการบริโภคน้ำมันเช่นกันนะครับขึ้นเป็นแบบเรียลไทม์เลยเดี๋ยวพี่น็อตจะลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับแล้วก็ลองบิดคันเร่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะขึ้นออกมาเลยครับนี่นะครับผม มันจะมีกราฟขึ้นมาเป็นกราฟแสดงสถานะแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Yamaha Y Connect ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ทันสมัยมีการแจ้งเตือนแบบนี้พี่น็อตชอบมากๆเลยครับสำหรับตรงนี้ โอเคครับตอนนี้พี่น็อตก็รับอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อาหารของลูกค้าก็อยู่กล่องข้างหลังนี้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับพี่น็อตจะใช้เจ้า Yamaha Aerox คันนี้นะครับขี่ไปส่งอาหารให้กับลูกค้ากันครับ งานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะครับว่าใช้เจ้า New Yamaha Aerox 155cc เนี่ยนะครับปี 2022 ขี่รถส่งอาหารแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับพี่น็อตในวันนี้นะครับที่ใช้รถเจ้า New Yamaha Aerox 155cc ปี 2022 ใหม่นะครับรุ่นนี้เลยนะครับมาวิ่งรับส่งอาหารเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ารถคันนี้นะครับมีความคล่องตัวสูงมากนะครับแล้วก็มีการดีไซน์ที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับด้วยเครื่องยนต์ Blue Core 155cc ก็สามารถทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงเรื่อง ระบบเบรกนะครับความปลอดภัยนะครับก็จะมีระบบเบรกแบบ ABS นะพี่น็อตชอบมากเลยก็คือป้องกันล้อล็อกในขณะที่เราเบรกอย่างกระทันหันนะครับมันสามารถช่วย save ชีวิตไรเดอร์อย่างเราได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนข้อมูลต่างๆนะครับผ่านระบบ Yamaha Y Connect อันนี้ถือว่าล้ำหน้านะครับและก็ทันสมัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ Yamaha ก็คิดได้ออกมาได้ดีจริงๆนะครับพี่น็อตชอบในตรงจุดนี้ และก็ถ้าถามถึงความคุ้มค่านะครับคุ้มราคานะครับพี่น็อตคิดว่าอันนี้คุ้มสุดๆต่อประโยชน์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอนครับและสำหรับใครนะครับที่ชอบเจ้า New Yamaha Aerox คันนี้หรือว่าสนใจนะครับสามารถไปดูได้ที่ www.yamahamotor.co.th นะครับพี่น็อตจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ Subscribe ให้ช่องพี่น็อตด้วยนะและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ